สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หมี่มี๊ชี้ช่องรวยในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นกันแบบจุกๆเลยกับภาคเสริมที่มีชื่อว่า Growing Together ค่ะ ในภาคเสริมอันเนี้ยเขาเป็น expansion pack เนอะก็จะมีโลกอันใหญ่โตอันนี้เป็น map ใหม่ที่ชื่อว่า San Sequoia และที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ตึกนี้เป็นตึกกิจกรรมตึก Rec Center ที่เนี่ยจะเป็นเหมือนศูนย์กลาง community เลยค่ะของเมืองนี้เนาะภาคเสริมเนี้ยมันจะเกี่ยวอะไรกับครอบครัวเป็นหลักเลย แต่วิธีหาเงินของเราในวันนี้ เราต้องการโต๊ะตัวนี้ค่ะ โต๊ะเล่นเกม เราจะเลือกเป็นที่เกม puzzle หลังจากนั้นซิมเราอ่ะก็จะเอากล่อง puzzle มาแปะไว้ใช่ไหมคะ และให้เราไปเลือก puzzle ได้เลยค่ะ เราจะเริ่มจาก ห้าสิบ ชิ้นก็แล้วกัน แล้วทำเป็นลายสัตว์ best friend forever หลังจากนั้นซิมของเราเขาก็จะค่อยๆหยิบ puzzle ทีละชิ้น มาแปะแปะลงไป และแน่นอนว่า เอ็น พี ซี ที่หมี่มีเล่นนะคะ มาจากหมี่มี co-star ยังต้องการ co-star อีกเยอะมากๆ ใครสายสร้างซิมและอยากจะมีซีนแล้วก็ส่งกันมาได้เลยนะ แค่อ่านกฎกติกาและทำให้ถูกต้องด้วยเด้อ กิจกรรมบนโต๊ะเกมตัวเนี้ยซิมตัวอื่นสามารถเข้าร่วมกับเราได้นะคะ จะเป็นการช่วยกันทำให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ร่วมด้วยช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ซิมของฉันพนมมือสวัสดีกันแล้วหนึ่ง <laughs> ส่วนซิมตัวอื่นต่อกันใหญ่เลย และพอเราต่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มาค่ะ สิ่งที่เราต้องการเลยคือเราต้องเอามันใส่เฟรม ต้องใช้เงิน สี่สิบห้า เหรียญเลยนะ แล้วเรามาหาต้นทุนชีวิตกันค่ะ ด้วยการตกปลา แต่เข้ามาดูในกระเป๋าอีกทีเหมือนจะมีหูฟังฟรี อันเนี้ยมากับภาค Fitness Stuff Pack เราจะขายทำทุนเลยนะคะ ได้มา สองร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นเราจะให้หมี่มีมาเฟรม puzzle อันนี้เสียไปอีก สี่สิบห้า เหรียญ และตัว puzzle ตัวเนี้ยเราสามารถนำไปตกแต่งบ้านได้ด้วยน่ารักไหม อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เอาเข้ากระเป๋าแล้วขายทิ้งไปเลยค่ะ ได้มา แปดสิบห้า เหรียญนะ คราวนี้เราให้หมี่มีต่อใหม่นะคะ เป็น ห้าสิบ ชิ้นเหมือนเดิม แต่เป็นลายเจ้าขนนกต่างๆ นั่งต่อคนเดียวสักพักหนึ่งก็จะมีซิมต่างๆ เดินมาช่วยกันต่อค่ะ โอ้ยเสร็จแล้วน่ารักมากเลยค่ะ เอาใส่เฟรมเลยราคา สี่สิบห้า เหรียญ แล้วดูซิว่ารูปนี้จะขายได้อีก แปดสิบห้า เหรียญค่ะ และจะบอกว่าสถานที่เนี้ยมันเลิศมากเลยนะ เพราะว่ามันมีห้องน้ำห้องอาบน้ำ และนอกจากนั้นที่ outdoor ก็จะมีคนมา grill อะไรไว้เยอะแยะแบบนี้เลยค่ะ อิ่มท้องหายห่วง คราวนี้เราลองมาทำร้อยชิ้นบ้างดีกว่า แล้วทำเป็นลาย fitness goal ต่อแป๊บเดียวเท่านั้นเลยค่ะ มีเพื่อนมาช่วยเยอะแยะเลย เอาภาพใส่เฟรมไว้ แล้วดูซิว่าภาพนี้จะขายได้ในราคา หนึ่งร้อยสอง เหรียญ ขอลอง สองร้อยห้าสิบ ชิ้นหน่อยนะ กับลายที่ชื่อว่า Grassland Sheep พอจิ๊กซอว์มันต่อเสร็จแล้วมันน่ารักมากเลยเนาะเหมือนงาน handmade เลย เอาใส่กรอบไว้เลยค่ะ ภาพนี้จะขายได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญ มาดูกันที่ ห้าร้อย ชิ้นค่ะ กับลายที่ชื่อว่า Meadowmere เหมือนว่าการนั่งต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆ จะได้ skill logic เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ แล้วทานโทษนะคะ นั่งต่ออยู่คนเดียวเฉยๆเนี่ย เราติดโรคจากไหนมา การได้รับโรคอะไรพวกนี้มา มันมากับภาคเสริม Enchanted by Nature นะ คุณมีต่อเสร็จแล้วเราจะเอาภาพนี้ใส่เฟรมไว้ แล้วเราจะใส่กระเป๋าเราไว้ก่อนนะคะ ภาพนี้ขายได้ในราคา หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ แต่เรายังไม่ขายออกไป เดินทางกลับบ้านเข้ามาที่โหมดสร้าง วางพื้น ยกขึ้นมาติดหนึ่งขึ้นไปที่ชั้น สอง กดสร้างเพดาน ในประเภทพื้นที่เปลี่ยนให้เป็น Tiny Home Residential มากับภาคเสริม Tiny Living ต่อไปเราจะมาเลือกกระดานอันนี้ค่ะ เป็นกระดานขายภาพต่างๆ ซึ่งนางมากับภาคเสริม Businesses and Hobbies นะคะ Mheemee ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ด้วยการเอาภาพมาแปะ เอ้า ภาพแปะไม่ได้เหรอคะ โอ้ยใช้ไม่ได้เฉยเลย คือเราว่าเราจะ up ราคาซะหน่อยก็เท่านั้นเลยค่ะหูแล้วขายเอาไปขาดทุนด้วย สองร้อยแปดสิบ ลงทุนซื้อเตียง ให้คืนนี้มันผ่านพ้นไปได้ก่อนละกันนะคะ คุณหมีมิเรียนเชิญไปนอนได้เลย นอนจนเช้าค่ะ แต่ค่าความต้องการต่างๆ ลดลงหัวพวพวพวบเราก็เดินทางมาที่ Rec Center ที่เดิมเลยค่ะ มันมีห้องน้ำให้ใช้ และยังมีคนทำอาหารดีๆ ไว้ให้ทานด้วยนะคะ Enjoy your meal นะคะคุณหมี ทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งต่อจิ๊กซอว์กันต่อที่เนี้ยเราจะลองให้หมีมีเขา set up ขึ้นมานะคะว่ามีจิ๊กซอว์อยู่ตรงนี้ ส่วนโต๊ะอื่นเนี่ยเราจะให้หมีมีไป clean up ค่ะ กดที่โต๊ะแล้วเปลี่ยนเกมเป็น puzzle หลังจากนั้นเราก็เลือก puzzle อันใหญ่ที่สุดเลย แล้วเลือกเป็นลายอื่นๆ อีกโต๊ะหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ แต่ดูเหมือนว่าพอเราเริ่มลายไปแล้วอะถ้าเราไม่นั่งทำอยู่ซิมตัวอื่นเขาก็จะไม่นั่งทำด้วย ขอลอง test ระบบแป๊บหนึ่งนะ ด้วยการให้หมีมีเขานั่งเล่นไปคนเดียวก่อน เป็นไปอย่างที่คิดเลยค่ะ คนที่เขาแวะเวียนมาเขาจะมานั่งเล่นกับเราเท่านั้นเลยพวก puzzle อะโต๊ะอื่นเขาไม่ไปทำเลย งั้นเราอาจจะต้องใช้ระบบกลุ่มค่ะที่มากับภาคเสริม Get Together สร้างคลับขึ้นมา ตั้งชื่อกลุ่ม Puzzle with me เลือกรูปเป็นรูป rainbow สมาชิกในกลุ่มก็จะเป็นซิมจากทางบ้าน เลือกมาได้แค่ ห้า คนเท่านั้นเลยค่ะ กิจกรรมที่เราจะต้องทำกันในกลุ่ม เราจะเลือกหัวข้อ Put Puzzles Together แล้วก็ให้เขามีโซเชียลที่ดีต่อกันค่ะ Be friendly ติ๊กถูกได้เลย แล้วเปิดกลุ่มโหดูลายนี้ที่คุณมีทำดิ สวยมาก เอ้า เราไม่มีตังค์เหรอคะเนี่ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย หูฟังฟรีมาอีกแล้ว แต่ถ้าขายจะดูโกงไป ขายแค่จิ๊กซอว์ในกระเป๋าก็พอ จะได้มีตังค์มาลงทุนใส่เฟรม หลังจากเราใส่เฟรมเสร็จแล้วเราเริ่มต่อเลยนะคะ เปิดไว้ก่อนเลยค่ะ เรารูปที่ได้มาเราก็จะค่อยๆทยอยขายทิ้งไป หันหลังกลับไปดูพอเราเปิดกลุ่มแล้วสมาชิกกลุ่มเราเนี่ยมานั่งทำ puzzle ด้วยค่ะ โต๊ะนี้ทำเสร็จแล้วค่ะ Mheemee เลิกทำแล้วมาใส่เฟรม โต๊ะนั้นก็เสร็จแล้วเอามาใส่เฟรม แล้วเราก็จะมาเอา puzzle อันใหม่ออกมานะคะ เหมือนเราต้องคอยจัดการให้เขาว่าค่ะว่ามี puzzle พร้อมต่อเนี่ยโต๊ะนั้นก็เสร็จอีกแล้ว Mheemee ใส่เฟรมต่อได้ แปลว่าในกระเป๋าเราเนี่ยเราได้มาอีก สาม ภาพขายได้ภาพละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญขายไปเลยค่ะทั้งหมดได้มารวม สี่ร้อยสามสิบสอง ขอแวบเข้ามาดูแต้มกลุ่มนิดนึงนะ เราต้องการ up size club ค่ะ เพราะว่าเราต้องการประชากรแรงงานมาช่วยเราต่อ puzzle นั่นเอง นั่งทำต่อไปได้แป๊บหนึ่งเราว่าเราน่าจะเพิ่มไซส์แรกได้แล้วนะ พอเราอัปเกรดไซส์ของเรา เราก็จะสามารถเพิ่มประชากรได้ค่ะ ขอเลือกซิมจากทางบ้านคนท้ายๆขึ้นมาบ้างนะ โต๊ะไหนทำเสร็จแล้วหมี่มีก็เดินมาใส่เฟรมเอาเข้ากระเป๋าเราก่อนเลย แล้วก็เริ่ม puzzle ครั้งใหม่ขึ้นมา ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้แรงงานทาสกันจนถึงเช้าเลย เราเก็บรูป puzzle มาได้ทั้งหมด เจ็ด รูปด้วยกันนะคะ ถ้าเราขาย เจ็ด รูปนี้ทิ้งไปเราจะได้เงินถึง หนึ่งพัน กับอีก แปด เหรียญ เดินทางกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ โต๊ะ game table เนี่ยมันจะมีหลายโต๊ะมากๆเลยค่ะ ซึ่งเราว่าเราจะเอามาไว้ที่บ้านเราสัก สอง โต๊ะ แล้วติดเก้าอี้ไปนะคะ สี่ ตัวเลยต่อโต๊ะ ในส่วนของห้องน้ำเราจะใช้เป็นเอ่อพุ่มไม้ไปก่อน ไฟสักดวงในบ้านเพื่อการถ่ายทำจิมเราง่วงมากๆแล้วค่ะเราก็ไม่สบายด้วยให้ชีนอนไปก่อนนะ ตื่นเช้าวันนี้พร้อมกับ welcome wagon อย่าเรียกว่าเช้าค่ะ เรียกว่าตื่นตอนเย็นเนาะมี welcome wagon มาด้วยมีมีฉี่ก่อนฉี่เสร็จปุ๊บไปต้อนรับเพื่อนบ้านเข้ามา สวัสดีค่ะทุกคน อยากจะมาเล่น puzzle ด้วยกันไหมคะหมี่มีกันเลือกเกมไว้ก่อนเลยเป็น puzzle และท้องเราหิวจนกิ่วแล้วอะไหนลองมาดูซิว่า fruit cake หมี่มีตัวเนี้ยจะชอบกินไหมอะกินอ้ำๆเข้าไป ชอบปะสูชอบแบบใดละนี่ให้ฉันกินอะไรเข้าไปเนี่ยฉันแทบอยากจะโอ๊กออกมา ทุกคนคะช่วยนั่งนั่งแล้วต่อ puzzle กันสิคะถ้าทุกคนไม่ต่อหมี่มีจะ start gathering นะคะ จะเลือกกลุ่มของเรามานั่งทำนานมากเพิ่งเสร็จหนึ่งรูปหมี่มีก็ใส่ frame นั่นแหละแล้วเริ่มทำกันต่อเลย แล้วทำไมโต๊ะนี้มีคนนั่งทำอยู่คนเดียวเองคะเสร็จอีกรูปแล้วค่ะ ลามะอวกาศเออใส่ frame ไว้เก่งมากทุกคนปรบมือปรบมือให้ตัวเองเอา T-pose แล้วเด้งออกไปด้วยจ้ะเหมือนเราจะตัวเหม็นมากจนเพื่อนๆเดินหนีแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวนะเราได้รูป puzzle มาทั้งหมด ห้า รูปขายออกไปได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอามาอัปเกรดบ้านก่อนนะคะ สร้างกำแพงกันตาไว้แบบนี้ เพิ่มพื้นไว้ด้านหลังบ้านที่อาบน้ำมาก่อนเลย คุณมีเริ่มจะหิวแล้วด้วย เราจะซื้อตู้เย็นเล็ก ๆ อันนี้ไว้ให้เขา แล้วก็คือตังหมดง่ายมากค่ะ ไปหมี่มีไปอาบน้ำก่อนเพื่อนรังเกียจกันหมดแล้ว แต่เมื่อกี้ที่เราซื้อของเราลืมคิดถึงต้นทุนไปค่ะทุกคน ต้นทุนที่เราต้องมาใส่ frame สี่สิบห้า เหรียญเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่มีเลย แบบนี้มันมีอะไรให้ขุดก่อนไหมอะเอามาประทังชีพก่อนไหมไม่อยากขายหูฟังฟรีอ่ะหน้าบ้านเรามีบ่อตกปลาพอดีเลยค่ะ แต่เราหาต้มขุดขุดไม่เจอเลยจริงๆอะหมี่มีมาตกปลาก่อนนะ แย่มากอะตกจนถึงเลเวลสามเวลานี่คือเจ็ดโมงเช้าเราไม่ได้ปลาสักตัวทุกคน ตัวแรกมาแล้วปลาทูน่าสี่สิบสามเหรียญค่ะช่วยชีวิตอะเลิกตกเถอะกลับบ้านหมี่มีเพื่อนๆน่าจะต่อจิ๊กซอว์กันเสร็จหมดแล้วนะ เสร็จแล้วสองรูปจริงๆด้วยค่ะ เรามา frame ก่อนหนึ่งรูป แล้วก็ขายออกไปเลย คือมันขาย max ที่ราคาเดียวเลยค่ะ คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญ เราต้องหาวิธีที่จะทำเงินให้ได้เร็วกว่านี้แล้วล่ะ กับการที่เราจะขายภาพจิ๊กซอว์ออกไป ตอนนี้แต้มกลุ่มเราอะมีถึงห้าร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มประชากรเออไม่ใช่ประชากรคนงานเพิ่มสมาชิกค่ะ ขอเลือกเป็นคุณแคสซี่น็อกแล้วกันนะ ดูมีค่าความสัมพันธ์ที่ดีกับหมี่มีแล้วก็ให้พวกเขาได้มาทำ puzzle กัน ส่วนคุณมีคะไปดูแลตัวเอง ไปฉี่ได้ไหมคะ ฉี่ไม่ได้เพราะว่ามีคนหลับอยู่ แล้วถ้าเราเราจะฉี่อะ <laughs> ฉี่ไม่ทันแม่ ฉี่แตกไปเลย เออไปอาบน้ำนะฉี่ไม่ทันก็อาบให้สะอาดเลยคุณมีให้เพื่อนๆเขาทำจิ๊กซอว์กันไป แต่เอาจริงดูทรงเหมือนเพื่อนเราก็ง่วงกันมากแล้วอะค่ะ คิดว่าต้องปิดกลุ่มสักครั้งหนึ่งเนาะให้เขาไปพักกันก่อน อันนี้เพื่อนเราเหมือนว่าสีไวโอลินอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาวางไวโอลินไว้อย่างนี้ คือเขาให้เราเหรอคะ อุ๊ยลาบลอยค่ะ ขายทิ้งได้ สี่ร้อยยี่สิบ อุ้ยขอบคุณนะเพื่อน การเปิดกลุ่มมันดีอย่างนี้นี่เอง แล้ววันนี้เป็นวันลอตเตอรี่ด้วยนะหมี่มีก็ตื่นมาซื้อดีเผื่อคลิปนี้จะเปลี่ยนเป็นถูกหวย จากการต่อจิ๊กซอว์เปลี่ยนไปถูกหวย ขออัปเกรดบ้านอีกนิดหน่อยนะคะ เราจะซื้อ sink ถูกๆมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะซื้อขยะนอกบ้านด้วยค่ะ เอามาตั้งไว้หนึ่งอัน ดูแลตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราเปิดกลุ่มกันดีกว่า แล้วคุณมีคะช่วยทำความสะอาดบ้านทีบ้านเน่าไม่ไหวนั่นแหละจานที่พื้นอะไรก็เก็บมานะ เพื่อนๆเหมือนว่าจะกลับไปเติมกันพร้อมแล้ว มาถึงก็คือขยันทำงานให้หมี่มีกันเลย พอกลุ่มเรามีแปดคนอะ flow มากเว้ย พอโต๊ะนี้เสร็จ โต๊ะต่อไปเสร็จทันทีเลยอะหมี่มีไป frame puzzle รัวๆเลยค่ะ เอารูปใส่กรอบจนต้นทุนหมด เราก็มาขายรูปนะคะ ในกระเป๋าเราตอนนี้มีทั้งหมด หก รูปขายได้ แปดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ เราว่าเราต้องใช้ระบบธุรกิจขนาดเล็กแล้วค่ะ ลองดูนะ ถ้าสมมติว่าเรา register เข้าไปเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ สิ่งแรกที่เราจะเช็คเลยก็คือ กิจกรรม Put Puzzles Together เขามีให้เลือกนะคะ เอาเลยค่ะ หนึ่งกิจกรรม นอกจากนั้นคนที่เขามาทำกิจกรรมนี้ เขาจะได้ทำความสะอาดบ้านให้เราได้ด้วยซ่อมของต่างๆ ให้เราก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกให้ทุกคนเนี่ยเป็นมิตรต่อกันค่ะ กิจกรรมดีๆทั้งนั้น ชื่อร้านของเราก็ต้องชื่อ Puzzle with me สิคะ สัญลักษณ์ก็เอาเป็นสัญลักษณ์ rainbow เหมือนเดิมเลย ได้รูปแบบธุรกิจแล้วต้องเข้าไปในโหมดสร้างด้วยนะ และปัญหาเกิด ฉันไม่มีตังค์ซื้อ kiosk จ้า ได้มา สาม รูปขายเอาไปได้เงินเข้าอีก สี่ร้อยสามสิบสอง เหมือนเพื่อนๆเราจะเริ่มไม่ไหวกันแล้วนะคะ เราจะปิดการรวมตัวก่อนเลย แล้วมาดูในกระเป๋าหมี่มีกันว่า ตอนนี้เราเก็บมาได้อีกทั้งหมด ห้า รูปค่ะ ขายทำเงินได้ หกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ เอาตู้ kiosk มาวางไว้หนึ่งตู้ และธุรกิจขนาดเล็กของสำคัญมากก็คือห้องน้ำค่ะทุกคน ต้องเป็นห้องน้ำที่จริงจังมากๆเลยนะ แบบมีประตูปิดอะไรแบบนี้ เพราะไม่งั้นคนตัวเหม็นโฉ่อย่าลืมปรับโซนด้วยนะคะ ว่าโซนไหนคนนอกเข้าได้ไม่ได้ ประตูห้องน้ำถูกๆแปะไปก่อน เหลือเงินทุนไว้ให้ตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้เงินทุน เจ็ดสิบห้า เหรียญในการเปิดร้าน การเปิดธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ ตรงที่เราได้ทั้งค่าเข้าด้วย และพอเขามาช่วยเราทำ puzzle แล้วก็เก็บ puzzle ขายต่อได้ด้วยจ้ะ win-win เห็นเห็นและถ้าเจ้าของร้านง่วง เจ้าของร้านไปนอนได้เลยค่ะ ปล่อยให้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจ่ายตังเรา แล้วเขาก็มานั่งทำ puzzle ให้เรา เอ๊ะแต่เหมือนอันเนี้ยยังไม่เสร็จเลยนะ แต่เราเลือก frame puzzle ได้หรือว่าจะล้างมันทิ้ง อ้าว แล้วถ้าเรา frame มัน puzzle มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงคะ ไหนหมี่มีลองมาทำดูซิ เสียไป สี่สิบห้า เหรียญด้วยนะ เอ๊ะ ก็เป็นรูปที่เต็มนี่คะ แล้วเราขายได้ ก็ก็ขายได้ปกติเลยนะคะ Growing Together ก็มี bug จิ๊กซอว์อะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย อันนี้ก็ภาพไม่เต็มค่ะ แต่หมี่มีสามารถ frame ได้ แล้วก็ขายออกไปได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหมือนกันนะ เก็บมาได้อีก สอง อัน ขายไป สองร้อยแปดสิบแปด เก็บมาได้อีก หนึ่ง รูปขอขายทิ้งไปเลยนะคะ ได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทีนี้ถ้าเราขยายร้านล่ะ เพิ่มโต๊ะทำจิ๊กซอว์ไปอีก สอง โต๊ะ แล้วเราก็มาเลือก puzzle ไว้นะคะว่าจะให้เขาทำลายอะไรแค่มาเปิดไว้ให้เฉยๆ ตอนนี้เหมือนแก๊งสาวๆเนี่ยจะมารุมจิ๊กซอว์เราแล้วนะคะ น่ารักมากอะไปทำทุกโต๊ะเลยสามคนเนี้ย นี่แก แกว่ามันแปลกๆไหมเหมือนว่าเรามานั่งต่อจิ๊กซอว์ทำไม แล้วเราต้องเสียตังค์ให้เขาด้วย แกว่ามันแปลกๆไหมเอ้ยมันไม่แปลกหรอกแกก็ต่อไปเถอะ แกจะคิดอะไรเยอะแยะ อย่าเพิ่งเล่นมือถือสิมาช่วยฉันต่อก่อน หมี่มี๊ตื่นมาเคลียร์โต๊ะเร็ว อันไหนเก็บได้ก็เก็บ แล้วก็มาเริ่มจิ๊กซอว์อันใหม่ไว้ต่อเลย เก็บมาได้อีก สอง อัน โอ้ยได้เงิน สองร้อยแปดสิบแปด โอ้โห กว่าจะได้เงินแต่ละบาทนี่มันก็ยากอยู่นะ แล้วเหตุใดเล่าฉันจึงไม่เข้ามาอัพ perk อัพทิปอันนี้ซี่ใส่ไป สอง แต้มเลย พอครบ ยี่สิบสาม ชั่วโมงในเกมเนี่ยร้านก็จะปิดอัตโนมัติเลยนะคะ เราทำเงินได้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญเท่านั้น เสียดายเนาะไอตัวจิ๊กซอว์ที่เขาต่อต่อกันน่ะ เราไม่สามารถเอาไอ้ขึ้นไปขายได้อะก็แบบถ้าขายบนแท่นนี้ได้มันจะทำเงินให้เราได้อีกมหาศาลเลยค่ะ และฉันเป็นเด็กช่างสงสัยมากอะแล้วถ้าขาตั้งอันเนี้ย Street Gallery ของ City Living นะคะ ถ้าสมมุตินะ โอ้โห สี่ร้อย เลยเหรอ เราลองเอามาแปะจะขายได้ปะเนี่ยมันแปะขายไม่ได้อะทุกคนโอ้แล้วเราก็ขายทิ้งในราคา สามร้อยยี่สิบ เนี่ยนะขาดทุนอีกในกระเป๋าเราขายอีก สาม ภาพได้ สี่ร้อยสามสิบสอง เหรียญ วันนี้เดี๋ยวเราดูแลซิมก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องจัดการตกแต่งร้านให้สวยกว่าเดิมแล้วมาจัดกิจกรรมใหม่ งั้นระหว่างรอเราจะ start gathering นะคะ ให้เพื่อนๆในกลุ่มของเราเนี่ยเขาได้มาช่วยต่อจิ๊กซอว์กัน ลองเอาแต้มมาอัพดูนะคะ เราจะเพิ่มเป็น inspiration ให้คลับเนี้ยมันมีแรงบันดาลใจแบบสุดๆไปเลยค่ะ หลังจากเปิดคลับปุ๊บซิมจะได้รับ buff ทันที เหมือนเพื่อนๆในคลับเราอ่ะ จะทำกันไวมากเว้ย คือตอนนี้เราเก็บ puzzle ได้หลายอันมากจริงๆเนี่ย ตอนนี้ก็คือยังคงไล่เก็บอยู่ เราไม่มั่นใจว่ามันเกี่ยวกับ skill logic ที่เขาได้เพิ่มไปด้วยระหว่างที่เขาทำหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่พวกแกเจ๋งมากเลย นี่มาดูผลประกอบการกันทุกคนขายได้หลายรูปมาก สิบเอ็ด รูปได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญ เข้ามาหมดสร้างขออัปเกรดเตียงก่อนเลยนะ หมี่มี๊จะได้นอนไวๆ เติมเคาน์เตอร์ไปหนึ่งอัน แล้วเราจะเพิ่มโต๊ะกิจกรรมของเราค่ะ เราว่าเราต้องเน้นปริมาณอะเพราะว่ามันขายได้ถูกมากๆเลยใช่ปะต่อไปก็คือรูปแบบธุรกิจของเราค่ะ เราต้องมาตั้งค่าใหม่นะ เราลองเอาทุกอย่างออกเลย ซิมที่มาจะได้ทำแค่ puzzle เท่านั้น ค่าเข้าเนี่ยเรามีหนึ่งดาวแล้วใช่ไหมคะ เราจะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ในขณะที่เราเปิดกลุ่มอยู่ เราไม่สามารถเปิดธุรกิจขนาดเล็กได้ด้วยนะ ต้องทำทีละอย่างอย่างนั้นหรอ งั้นหมี่มิหมี่มิไปนอนก่อนเลย เพราะว่าธุรกิจขนาดเล็กเราอยากจะให้คุณมีอ่ะเขาค่อยๆมานั่งเปิด puzzle ทีละอันนะคะ ในการที่เราเปิดกลุ่มเนี่ยเหมือนเพื่อนเราอ่ะเขาจะเปิด puzzle ได้เองเนาะทำได้เองมันก็จะ flow flow ไป โอ้โห พวกแกไอ้เพื่อนรักทำงานกันได้ดีมากเลยนี่ดีกว่าฉันเปิดร้านอีกปะเนี่ยไอ้เพื่อนรักทั้งหลายไหนฉันตื่นดิตื่นมาชื่นชมเพื่อนๆหน่อยดิเออเก็บเฟรมเข้าไป แล้วก็ขายหาทุนคืนนะคะ ไม่งั้นใส่กรอบรูปไม่ได้นะ ถึงมันจะไม่ต้องลงทุนตอนที่แบบเริ่ม puzzle ครั้งแรกอะแต่การเอารูปเข้าเฟรมอะมันต้องลงทุนนะ โอ้ไอ้เพื่อนรักไอ้เพื่อนรักนอนกันหมดแล้วเหรอ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวปิดกลุ่มก่อนแล้วกันนะคะ end gathering ไปก่อนให้เพื่อนๆกลับไปพักผ่อนกัน ในที่สุดเราก็ได้ทำกับข้าวดีๆกินครั้งแรกแล้วนะ ยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันอัพราคาของไม่ได้อะไอ้ puzzle อะถ้าวันนี้พร้อมแล้วเปิดร้านกันเลยค่ะ ส่วนของที่ไอ้เพื่อนรักทำกันเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่เฟรมไว้ และแล้วธุรกิจเราก็ขึ้นมาที่เลเวลสองค่ะ เราต้องการอัพ perk อันนี้นะคะทิปไว้ก่อน เราจะมาเลือก going viral ค่ะ คนจะได้มาธุรกิจเราเยอะขึ้น จะได้มีแรงงานมากยิ่งขึ้น อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นอะเอ้า เป็น เป็น เป็นแวมไพร์เหรอ เป็น เอ็น พี ซี ที่เขาสุ่มเกิด แค่จะมาหาเงินจาก puzzle ใสๆน่ารักน่ารักอะทำไมต้องมาตุยด้วยอะคะแล้วทำไมเขามีหน้าอะไรอย่างนี้ขึ้นมาด้วยอะธุรกิจของเราปิดตัวลงไปแล้วค่ะได้เงินน้อยนิดมาก สองพันสี่สิบเอ็ด ว่าไงเลยค่ะแวะมาดูงานเหรอว่าวันนี้ทำคลิปอะไรอะอยากดูเหรอ <laughs> ไปดูดิเออ YouTube เขามีนะชื่อหมี่หมีอะรู้ยังเออไปดูได้ในนั้นนะเธอออกบ่อยมากเลยถึงเงินค่าเข้าจะน้อยแต่ดูรูปที่เราได้สิคะเราได้มาหลายรูปมากเราเก็บไว้มาขายพร้อมๆทุกคนเลยนะเนี่ยได้เงินอีกตั้ง สามพัน <laughs> กว่าจะรวยงั้นระหว่างที่เรานอนเนี่ยเราเปิดกลุ่มดีกว่าค่ะให้เพื่อนๆเราเขาได้มาทำ puzzle กันเนาะส่วนเราก็นอนรอไอ้เพื่อนรักทั้งหลายมาต่อกันให้เสร็จเรียบร้อยนี่ไอ้เพื่อนรักทำส้วมแล้วพังและอุตส่าห์ทำโอนิกิริไว้ให้พวกเธอกินเลยนะพวกเธอทำงานได้ดีมากเลยต่อกันไปอีกนิดได้ไหมอะมีบางส่วนที่กลับบ้านไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่ไหวกันแล้วปิดกลุ่มกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆเราทำได้ดีมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเอาเข้าเฟรมไว้ทุกอันเลยในกระเป๋าเราเนี่ยมี puzzle อีกเพียบซึ่งทั้งหมดนี้ขายได้อีก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญและวันนี้ต้องจ่ายบิลอีกเจ็ดสิบหกเหรียญเราว่าเราต้อง renovate บ้านจริงจังแล้วค่ะพวกโต๊ะ puzzle เนี่ยเราขอโยกไปฝั่งซ้ายก่อนห้องน้ำเราจะเก็บไว้แค่โถส้วมนะคะเตียงเราก็จะเก็บไว้เคาน์เตอร์เราก็จะเก็บไว้ค่ะทีเนี้ยเราจะทุบทิ้งออกให้หมดแบบนี้ก่อนเลยพุ่มอันนี้คิดว่าคงไม่ได้ใช้แล้วก็อยากจะใช้แค่ภาคหลักกับ Growing Together ด้วยอะทุกคนแต่เราคิดว่ามันน่าจะยากมากสมมติห้องนอนขนาดแค่นี้พอแล้วตรงนี้มีห้องน้ำเล็กๆห้องครัวห้องนั่งเล่นแค่นี้เล็กๆพอค่ะอยากจะทำให้มันดูนอดิกนอใจเราจะขีดผนังออกมาแบบนี้นะคะโอ้โหสิ้นเปลืองสุดๆเลยแผ่นละหกสิบเหรียญหลังคาก็ใช้หลังคาสามเหลี่ยมแบบนี้ลูกศรที่ไม่มีก้านเนี่ยเราจะหดเขาขึ้นส่วนลูกศรที่มีก้านนะคะเราจะกด shift ค้างไว้เพราะว่าเราจะให้เขาออกมาข้างเดียวแบบนี้ copy ตัวเองหมุนหมุนและเอามาแปะไว้ด้านหน้าหดลูกศรที่ไม่มีก้านเข้าไปแบบนี้ค่ะหมี่มีอยากจะได้หลังคากระจกด้วยก๊อปมาวางแล้วหดลูกศรทุกฝั่งเออเหมือนหลังคาจะสูงไปนะเราลดลงสักสองระดับแบบนี้เปลี่ยนสีหลังคาตรงกลางนะคะให้เป็นกระจกไปเลยตัวบ้านเราจะดันไปไว้ด้านหลังของล็อตใส่ประตูสไลด์ไว้ตรงกลางวอลเปเปอร์เราจะใช้ไม้ระแนงตัวนี้จาก Growing Together ค่ะสวยมากเลยนะเปลี่ยนสีหลังคาให้เป็นสีดำๆตัดขอบด้วยสีไม้เข้มๆค่ะมีตู้เย็นมีเคาน์เตอร์มีเตาทำกับข้าวและคิดว่าจะเติมเคาน์เตอร์อีกอันนึงตรงเนี้ยเราจะได้มีไว้ล้างจานตรงที่เป็นหลังคากระจกเนี่ยเราก็จะเอาผนังกระจกมาใส่ไว้แบบนี้ด้วยคิดว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนะคะจะได้เป็นที่รับแสงตกแต่งบ้านไปได้เท่านี้เงินเหลือแค่สามร้อยสี่สิบค่ะโดยที่ไม่มีห้องน้ำสาธารณะคิดว่าต้องเปิดระบบกลุ่มมาฟาร์มเงินกันอีกสักตั้งเอาแต้มกลุ่มมาอัพ perk นะคะเผื่อ logic skill มันจะมีผลต่อความเร็วแล้วขอให้กลุ่มเราเนี่ยมีโฟกัสเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะเพราะว่าแต้มเยอะมากเลยเพื่อนๆเรามาแป๊บเดียวนะคะทำให้เราขายรูปได้อีกเจ็ดรูปในราคา หนึ่งพัน และไม่ใช่แค่นั้นนะผลงานของเพื่อนๆก็คือมีให้เฟรมตลอดเวลากลุ่มเราอะทำงานได้ดีกว่าเปิดร้านอีกเพื่อนๆเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะต้องปิดกลุ่มอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะรอบนี้อาหมีมิมาเก็บ puzzle ที่เสร็จแล้วทำไปเล่นไปก็ได้เยอะอยู่นะ หนึ่ พันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ คือที่มันจะแพงต่อมาต้องเป็นห้องน้ำสาธารณะ แล้วเราจะกำจัดแพ็คใช่ไหมให้ใช้แค่ businesses and hobby กับ growing together แล้วบ้านเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น residential ธรรมดานะคะ ดูดิ แค่สร้างผนังทำห้องน้ำเล็กๆอะ่ะ ก็คือเงินหดเงินหายเลยนะ อือหือ เงินหายของแท้เลย แต่ถ้ามันหันหน้าออกสองฝั่งแบบนี้มันจะ awkward กันเกินไปสี่แฉกที่เป็นลูกศรด้านบนเนาะ move house เราเลือกก้อนนี้ค่ะ แล้วก็บิดเขาแบบนี้ คิดว่าต้องเข้ามาใช้ของ debug ช่วยแล้วค่ะ พวกต้นไม้อะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าจะพยายามตกแต่งเท่าไหร่มันอั้นมากอะไม่ไหวอะทุกคน เราคิดว่าเรามาลองเปิดธุรกิจกันอีกสักทีมา พอเราไม่ได้ set puzzle ไว้บนโต๊ะ เหมือนคนจะไม่มานั่งทำเลยค่ะทุกคน สุดท้ายก็คือเราต้องมานั่งเซตไว้ทุกโต๊ะเห็นป้าพอเซตปุ๊บเขามานั่งทำปั๊บเลย ส่วนเราก็มารับลูกค้าค่ะ Welcome to business นะคะ ช่วยกันนะคะพี่ๆ หมดรอบธุรกิจรอบนี้ได้เงินมาแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญเท่านั้น แต่จะบอกว่า puzzle รอบเนี้ยก็ได้มาหลายชิ้นอยู่นะคะ มาดูกันว่าจะ finish บ้านหลังนี้ลงจบได้ไหม เนรมิตห้องน้ำง่ายๆ แค่พอมีพอใช้ไปเท่านั้น ที่เหลือคิดว่าจะใช้ terrain paint ค่ะทำเป็นดินตัวนี้แล้วค่อยทำให้มันฟุ้งๆฟุ้งๆ ดินตัวนี้ก็จะเชื่อมมาทางด้านหน้าบ้าน และบ้านของเราก็จะเป็นดินตัวเดียวกันเลยนะคะ ให้เขามาบรรจบกันที่หน้าบ้าน แล้วก็มีทางเดินเชื่อมจากบ้านไปสู่ธุรกิจ มีพุ่มไม้ตามจุดต่างๆ และฤดูนี้ก็คือแต่งสีพุ่มไม้มองไม่เห็นค่ะว่ามันเป็นสีอะไร แซมไปด้วยพุ่มสมานฉันท์เอาฉากกั้นไม้ไม้ของ Businesses and Hobby มาลง ใต้โต๊ะบางโต๊ะก็อาจจะเอาพรมจากของ Businesses and Hobbies นะคะ เอามาเฉียงไว้แต่คือแพงมาก งั้นทีเนี้ยต้องใช้ขนาดเดิมแล้วค่ะ และเอามาซ้อนๆกัน มี town board อยู่ด้านหน้าเพราะไม่รู้จะใส่อะไรแล้วจริงๆ อ่ะ เปลี่ยน town board มาไว้ข้างๆ kiosk เพราะว่า Growing Together เนี่ยเขาจะมี sign อะไรแบบนี้อยู่ แล้วก็เอามาแปะไว้ด้านหน้าบ้านเราค่ะสวยโซนจอดจักรยานเติมประติมากรรมที่มากับ Growing Together เนอะอยู่ใน debug และทุกอย่างมันจะสวยขึ้นค่ะ เมื่อเราแลเงาพื้นที่นี้ และพอเราตกแต่งสถานที่เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเปิดรับลูกค้าได้แล้วค่ะ และนี่คือทั้งหมดของชี้ช่องรวยด้วยการต่อจิ๊กซอว์ขาย อย่าลืมกดตุ่มติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า